นี่ปู่โทรมาจากไหนครับ
โทรมาจากใต้
โอ้จากใต้ครับ
อืม <coughs> อ่างวดเมื่อกี้นี่มันเข้ามันเข้าสามตัวตรง
โอ้ครับ
มันเข้ามันเข้าเจ็ดสองห้าแต่ยังไม่ได้บอกใคร
โอ้ โอ้ครับ
มันมันเข้าสามตัวตรงมาสามงวดละมันเข้าตั้งแต่ แปดสองหกแปดแปดหกหนึ่งอ่ะแล้วก็มา ห้าหนึ่งเจ็ดแล้วก็มาเจ็ดสองห้างวดนี้มัน มันมันก็ มันก็น่าจะเข้านะแต่จะบอก
ครับ
มันอีกอีกอีกสูตรหนึ่งนะมัน งวดเมื่อกี้นี่มันมันพลาดมันเข้ามาแปดงวดตรงๆนะ
โอ้ครับ
อ่ามันมัน สูตรหนึ่งมันมันได้ตัวเดียวแต่ว่ามัน มันได้สองเออมันได้แปดสามสองแปดสองสาม มันพลาด มันถูกมาแปดงวดงวดที่เก้ามันมันพลาดเมื่อกี้นะ
โอ้ ครับครับ
ทีนี้มันงวดนี้มันเอาสองสูตรมารวมกัน มันจะได้เลขตรงกันอยู่ <coughs> อยู่สามคู่
ครับ
แบบไม่ต้องตัดซื้อนะซื้อตรงๆไปเลยนะ
ครับผม
ซื้อตรงซื้อตรงกับตัวพอไม่ไม่ต้องตัดเล่นสองตัว เพราะเชื่อว่ามันมันเข้าสามตัวเลยนี่เลขศูนย์นี่สูตรสำหรับสามตัว มีมีแปดศูนย์หก
ครับครับ
จดหรือยัง
ครับแปดศูนย์หกครับครับ
หกศูนย์แปด
หกศูนย์แปดครับ
แล้วก็หกแปดศูนย์
แล้วก็
คือมันตัวเดียวกันแต่ว่ามันคือว่าดูตามตารางล็อกแล้วมันเลขมันจะมาลักษณะเนี้ย
โอ้ ครับ
หกหกแปดศูนย์นี่มันมันล็อกที่มันเข้ามาแปดงวดติด คือมาพลาดเมื่อกี้เนี่ย
โอ้ ครับ
แล้วก็แปดศูนย์หกแล้วก็หก หกศูนย์แปดมัน มันงวดที่มันออก สองเจ็ดสองห้าเนี่ย เข้าสามตัวเนี่ย ทีนี้มันมาชนกันเข้าใจปะ
ครับ
ทีนี้ถ้าหากโยมจะซื้อโยมก็ซื้อลอตเตอรี่ไว้เลย ซื้ออย่างที่บอกนะไม่ต้องซื้อ ไปอื่นละ
ครับครับ
ทีนี้ตัวรองตัวรองกันน้อยบางทีมันก็ อันนี้ตัวเด่นสามตัวเนี่ยตัวรองคือว่าบางทีมันก็ออกอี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 กด้านหนึ่ง อีกด้านหนึ่งมันก็จะไปอีกแนวหนึ่งนะ มันจะมี เก้าเจ็ดหนึ่ง
เก้าเก้าเจ็ด
เก้าเจ็ดหนึ่ง
ครับ
แล้วก็หนึ่งแล้วก็เก้าหนึ่งเจ็ด
เก้า หนึ่ง เจ็ดครับ
เออคือคือว่าถ้ามันไม่มาอ่า หกแปดศูนย์หกศูนย์แปดหรือว่าแปดศูนย์หกมันก็จะมา เก้าเจ็ดหนึ่งหรือว่าเก้าหนึ่งเจ็ด นะ
ครับครับ
แต่แต่ว่าเน้นๆนี่คือ แปดศูนย์หก หกศูนย์แปด
ครับ
หกแปดศูนย์ บนอย่างเดียว
ครับ
ไม่ไม่มีลงล่าง
ครับ
เหมือนงวดเมื่อกี้นี่มันมันได้ เจ็ดสองห้า
โอ้เจ็ดสองห้าครับผม
อ่าอีกสูตรหนึ่งมันได้มันได้แปด มันได้แปดสองสาม มันแต่ว่าหลักมันได้ไงหลักร้อยก็เป็นหลักร้อย
ครับ ครับ
งวดนี้มัน มันได้หกแปดศูนย์ ถ้ามาถ้ามาถ้ามาหลักหกอยู่หน้ามันก็จะเป็นหกแปดศูนย์มันจะไปชนกับอ่าที่มัน ที่มันสูตรที่มันออกเจ็ดสองห้ามันก็จะเป็น
ครับ บ่อันนี้ปูมันโทรมาจากภาคใต้ว่าเอาเลขมาให้ได้ไหม
แปด อ่า
นี่
ได้หายัง
นี่อันอันปูมันให้มาแล้วนี่ เพิ่นว่างวดมื้อหนึงปูปูได้เจ็ดสองห้านะ เข้าสามตัวเต็มๆเลย
อันนี้อันนี้ไม่ต้องตัดเล่นสองตัวเล่นเล่นสามตัวไปเลย
ครับผม
แบบแบบเต็งกับตัวพอ ไม่ต้องตัดเล่นสองตัว
ครับ ครับครับ
แล้วก็เลขล่างนะเลขล่าง
ครับครับ
ค่ะท่านผู้ชมเจ๊แดงมาเจอเพชรพารวย
เลขล่างสี่สองสี่หนึ่งสี่เจ็ด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับ สี่สอง
สี่หนึ่ง
เลขอันใด
อันนี้อันนี้อันนี้อันปูว่าเลขล่างว่าซั่นบ่ต้องกลับเลยว่าซั่น
ล่าง
ปู่บ่นี่
เออปู
กราบนมัสการค่ะ ปู่เจ๊แดงค่ะ
อ่านเจริญพร
เคยดูช่องเจ๊แดงไหมคะ
เคยดู
ขอ ขออนุญาตอัดคลิปด้วยนะคะ
โอเค
ค่ะ
งวดมันเข้ามาสามงวดนะตรงๆ
เข้าเข้าสามงวดแล้ว
นี่บอก
แต่ว่าไม่ได้บอกใคร
บ่
อ๋อ
อันนี้งวดนี้
อ่า
งวดที่ผ่าน
งวดงวดที่งวดที่มันดอกแปดหกหนึ่งมันก็เข้าตรงแล้วก็มา
อืมแปดหกหนึ่งก็เข้าตรง
ห้าหนึ่งเจ็ด แล้วก็มาเจ็ดสองห้า อันนี้สูตรเข้าสามตัว แล้วก็อีกสูตรหนึ่งเข้าแปดงวดมาหลุดงวดเมื่อกี้เนี้ยงวดเมื่อกี้นี้มันได้แปดสองสาม
อืมได้
แต่ว่างวดนี้มาชนกัน
วันนี้ได้ตัวไหนคะ
แปดศูนย์หก หกศูนย์แปดหกแปดศูนย์
อืมตัวนี้คือบนใช่ไหมคะ
แล้วก็ แล้วแล้วก็ตัวรองมันจะมีเก้าหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ด
บน ตัวรอง ออกทั้งสามตัวใช่ไหมคะ
นี่
ฮะ
ออกทั้งสามตัวเหรอคะ
ตามตัวตรง
สามตัว
ถ้าจะซื้อก็ซื้อตรงกับกับโต๊ดไม่ต้องซื้อสองตัว
อ๋อสี่สองสี่หนึ่งนี่ล่างใช่ไหมคะ หรือสี่เจ็ด
ใช่ใช่ล่าง
สี่หนึ่งหนึ่ง
สี่หนึ่งใช่ไหมคะเจ็ดตินนะนะ
อ่าหนึ่ง
ใช่
หนึ่ง
คุณ อืมสี่หนึ่ง
แต่ว่าล่างนี้มัน มันอ่าเมื่อกี้นี้มันได้สี่สอง มันได้สี่สองงวดก่อนมันได้เก้าสอง
อ๋อ
อืม
อ๋อ
แล้วก็งวดก่อนมันได้หนึ่งเจ็ด
เข้า
อ๋อ
คือ คือมันมันยังไม่นิ่งเท่าไหร่นะ
สีนี้เป็นหลักเลยใช่ไหมคะ
มันก็ เมื่อกี้นี้มันได้สองสี่ใช่ไหม
ค่ะ
มันไปขึ้นบนอ่ะเป็นสองห้า
อืมค่ะ
งวดก่อนมันได้เก้าสอง มันออกสองเก้า
งวดที่แล้วหลวงพ่อได้ตัวไหนนะ
นี่
เก้าสอง
ได้เจ็ด
สองสี่สองสี่เลขล่างสองสี่
เลขล่างเลขล่างสองสี่
อันนี้ใช่ไหมงวดก่อนเจ็ดสองห้าใช่ไหมคะออกตรงๆเลยเหรอคะ
ใช่ใช่ เจ็ดอ่าเจ็ดสองห้าเนี่ย อ่าเก่งออกมาคำนวณออกมาแล้วมันได้ มันได้สองสี่แต่มันไปขึ้นมันไปขึ้นบน เป็นเป็นแบบสอง สองห้าใช่ไหมผิดแต้ม
อ๋อเจ็ด เจ็ดสองห้านี่หาคู่ใส่ใช่ไหมงวดก่อนนี่
สองห้านี่คือว่ามันได้อยู่แล้วแต่มันจะไปโดนเลขอั้น
อืมค่ะ
เออมัน
อ่า
เข้าตรงๆเลยล่ะ
เอาตรง
เออเข้าตรงๆนี่บ่เป็นโครงสร้างได้นี่
แต่ว่าแต่ว่า
ๆบ่
อ่า
เน้นๆเนี่ย คือสามตัว สามตัวแต่นี่ก็ชัวร์อยู่แต่ว่ามันมันเพิ่งมาพลิกล็อกคืองวดเมื่อกี้ที่ผ่านมานี่แหละ งวดสองสี่เนี่ย
อ๋อ จากจาก
งวดก่อนงวดก่อนมันได้เก้าสองใช่ไหม
ค่ะ
อืม
แล้วก็งวดก่อนมันได้หนึ่งเจ็ดเลขล่าง
ค่ะ
แต่ว่ามามางวดนี้มันได้สองสี่มันผิดล็อกแต่งวดนี้มันได้
ถือไม่ฟังค่ะ
นั่นเลย
สี่สองตัวเดิม ตัวเต็งๆคือสี่สองตัวเดียว
อ๋อ งวดนี้งวดนี้เด่นตัวไหนคะสี่สอง
สี่สองตัวเดียว
สี่สอง
ไม่ต้องกลับเลยเนาะตรงๆเลย
บางทีมันก็กลับแต่มันกลับน้อยส่วนน้อย
อ๋อค่ะ
ก็เหมือนก็เหมือนก็เหมือนมันงวดที่มันออกสองเก้าโยมมันมันได้มันได้เก้าสองเข้าใจไหม
อ๋อค่ะ
มันกลับ
ค่ะ
แล้วงวดที่ผ่านมามันได้สองสี่
ค่ะ
แต่มันออกสองห้าเป็นข้างบน
ค่ะ เอาแสดงว่ามีวิ่งแต่งวดนี้วิ่งสี่อยู่แล้วใช่ไหมคะ
คือมันผิด
ล่าง
ไม่ต้องวิ่ง
ไม่ต้องวิ่ง
เปลืองเงิน เอาเอาตรงๆไปเลยเพราะมันเคยออกแต่ตรง
เพราะว่ามันเด่นอะ
กับกับ
อืม
เด่นสี่
ออกแต่ตรงกับโต๊ดแค่นั้นเอง
อ๋อ
อืม
คือไม่ต้องวิ่งไม่ต้องอะไรเอาแบบตรงๆไปเลยถ้าถูกก็ถูกไปเลย
สามตัวนี้ออกตรงๆสามตัวนี้ออกตรงๆเลยใช่ไหมคะ
มันมีทั้งตรงทั้งโต๊ดแต่ว่าล็อกไปหมดแล้วล็อกไปหมดแล้ว
แต่ว่า
ล็อกในตารางไปหมดแล้ว
แต่แต่ว่ามันออกแน่นอนสามตัวนี้ใช่ไหมคะ
แล้วสามตัวแน่นอน
สามตัวแน่นอน
แต่ว่าห้ามแต่ว่าห้ามซื้อตรงอย่างเดียวนะซื้อซื้ออ่าเต็งโต๊ดไว้นะ
โต๊ดด้วยอ๋อตัวลง
อ่าโต๊ด อ่า แต่ว่าถ้าส่วนมากมันจะออกตรงนะ
ส่วนมากจะออกตรง
ใช่
ออกตัวเด่นหรือตัวรองคะหรือออกได้ทั้งหมด
งวด ตัวรองก็ออกได้ถ้ามันไม่มาตัวนี้มันก็จะมาตัวรองคือเก้าหนึ่งเจ็ดกับเก้าเจ็ดหนึ่งถ้าชอบหลักเจ็ดก็จัดไปหลักเจ็ดถ้าชอบหลักแปดก็เล่นไปหลักแปดแค่นั้นเอง
เก้าหนึ่งเจ็ด ใช่ใช่ใช่ อ๋อแต่งวดนี้
แต่ว่าที่เด่นๆนี่นะมันชนกันสองสูตร ก็คือสูตรเข้าแปดงวด
อืม
มันได้หกแปดศูนย์ แต่งวดแต่งวดงวดที่เก้ามันหลุด งวดที่ผ่านมาเมื่อกี้มันหลุด มันได้แปดสองสาม งวดนี้มันได้หกแปดศูนย์อ่ะที่ว่ามันเข้าแปดงวดติดอ่ะ
งวดที่ผ่านมาเข้าไหมคะเจ็ดสองห้า
มันมันอีกสูตรมันเข้าอีกสูตรนี้มันไม่เข้า
สูตรนี้ไม่เข้า
สูตรที่มันเข้าแปดงวดมันหลุด
สูตร
เข้าใจไหม
ค่ะค่ะ
ที่ว่าสูตรเข้าแปดงวดมันหลุดงวดเมื่อกี้มันหลุดมันได้มันได้ได้ได้ตัวเดียวนะ คือได้แปดสองสาม
อ๋อแล้วแล้วสูตรนี้ล่ะคะ
แต่ว่า แต่ว่าสูตรที่มันเข้าสามงวดเนี่ย
สูตรนี้
สามงวดติดนี่มันได้เจ็ดสองห้า
สูตรนี้เข้ามาแล้วสามงวดใช่ไหมคะ
สามงวดที่ว่าที่ว่า เจ็ดสองห้าเนี่ย แต่ว่ามันมาชนกันพอดีโยม คือว่ามันอ่า
ค่ะ
สูตรเจ็ดสองห้าเนี่ยมันก็ได้ แปดศูนย์หก กับหกศูนย์แปด
อืม ก็เลยเอา สูตรนี้มาให้เราใช่ไหมคะงวดนี้
สองสองสูตรชนกันมันได้มันได้ตัวเดียวกันมันคือได้แปดศูนย์หกนะมันได้มันได้หกได้แปดได้ศูนย์เหมือนกันนะ
อ๋อตัวตัวแปดศูนย์หกนี่คือตัวเด่นใช่ไหมคะ อ๋อมันก็ตัวเดียวกันเนาะ
ตัว
เลขตัวเดียวกัน
อ๋อสลับกัน
เลข เลขตัวเดียว
โอ้เลขตัวเดียวกันกลับไป
กลับไปกลับมา
มันมันมันถ้าถูกมันถูกตรงไปเลยนะโยม
กลับมา อ๋อถ้าจับอย่างนี้ถูกตรงไปเลย
แต่ว่าแต่ว่ามันตัวนี้ตัวที่ว่าแปดงวดซ้อนนี่มันมันหกแปดศูนย์
หกแปดศูนย์
หกแปดศูนย์นี่ตัวตัวงวดซ้อนตรงๆแล้วก็แปดศูนย์หกกับหกศูนย์แปดมันมันสามงวดซ้อน
อ๋อ
งวดที่สามมันคือเจ็ดสองห้า
อ๋อ อ๋อเลขสองศูนย์มาปะทะกัน
ปะทะกันแล้วมันชนกัน
อ๋อมาชนกัน
แล้วมันได้แค่นี้
สูตรนั้นได้ สูตรนั้นได้หกแปดศูนย์สูตรนั้นได้แปดศูนย์หกอย่างนี้ใช่ไหมคะ
สูตรเจ็ดสองห้าเนี่ยที่ว่ามันออกเจ็ดสองห้ามันได้แปดศูนย์หกกับหกศูนย์แปด
โอ้แปด อืม
แต่แต่แต่สูตรที่มันอ่า ถูกมาแปดงวดเนี่ยมันได้หกแปดศูนย์ตัวเดียว มันชนกัน
อ๋อ
โอ้สองสูตรซ้นกัน
อ๋อสองสูตรชนกัน
เออแล้วก็ตัวรองเนี่ย มันนานมันมาหรอกตัวรองที่ว่าเก้าหนึ่งเจ็ดกับเก้าเจ็ดหนึ่ง
ตัวรองนี่สูตรไหนคะตัวรองนี่สูตรไหนกี่สูตร
เขาสูตรเดียวกันนี่แหละ
อืมเก้าเจ็ดหนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ด
สูตรเดียวกัน สูตรเดียวกันแต่ว่ามันเป็นตัวรองมันบางทีมันมันมันก็มานานๆมันมานะ
สีเหลืองว่าตัวนี้ตัวนี้สวย
คือกันไว้น่ะ
ค่ะ
เล่นเล่นตัวสามตัวเลย
ส่วนมากจะออกตรงๆเลยใช่ไหมคะ
ออกตรงๆแปดงวดตรงๆเลย
อืมแปด
วันนี้สิว่า
พองวดที่เก้า
สิว่ากลับบนหนึ่ง
อืม
พองวดที่เก้านี่
หนึ่งเจ็ด
เพี้ยนมันเป็นมันแต่ว่าหลักมันถูกนะโยม
อืมค่ะ
เพราะหลักมันได้อะแปดสองสามใช่ไหม
ค่ะ
มันผิดแต้ม
อืม แต่ล่างนี้ก็ถูกตรงๆเลยนะไม่มีกลับ
ถูกตรงๆมามาเพี้ยนแค่งวดที่ผ่านมานะมันได้สองสี่งวดก่อนมาได้เก้าสองงวดก่อนมาได้หนึ่งเจ็ด
โอ้สาธุขอให้ถูกค่ะ
อืม
งวดก่อนมาได้หนึ่งห้า
ค่ะ
งวดก่อนมาได้ศูนย์ห้ามันก็ตรงอยู่นะ
ค่ะ
อ่ามันมาเพี้ยนแค่แค่งวดที่เก้าสองกับ สองสี่นี่แหละ
จากจาก
แต่ว่ามันเลขเลขมันจะไม่ไกลกัน
ค่ะจากจากไหนคะชื่อพระอาจารย์ใต้เนาะ ชื่อนี้เนาะ
อ่า ใช่ใช่ใช่
อยู่อำเภออะไรคะ
เบอร์จำไม่ได้ก็ดูกับ โยมมาเพชรพา
อาจารย์ใต้
อืม
รวยนั่นแหละ
อาจารย์ใต้เลยนะ
อ่าจันใต้
อืม
คืออยากแบ่งปัน
สาธุค่ะ
ว่าอยากให้ถูกสามตัวน่ะ
ค่ะสาธุ
คือแล้วก็งบมันน้อยด้วย
ค่ะ
งบมันน้อย ถ้าถูกก็ถูกเยอะ
วัดพระอาจารย์อุดมสมบูรณ์ไหม ดีไหม
มันเป็นสำนักสงฆ์อยู่ตีนเขา
โอ้สำนักสงฆ์ติ
อ๋อสำนักสงฆ์ตีนเขาโยมเพอเอออยู่จังหวัดอะไรครับพอบอกได้ไหม
เราจังหวัดตรัง
ตัง
ตรังโอ้เป็นคนที่ไหนคะพระอาจารย์
เป็นคนนครพนม
อ๋อ
เอ้า
มาจำพรรษาอยู่ที่ใต้ได้สองปีแล้ว
นครพนม ค่ะ ไปสองปีแต่ก่อนจำที่ไหนคะ
แต่ก่อนก็จำอยู่หลายที่
ค่ะค่ะค่ะ
หนองบัวลำพูก็เคยไป อุดรก็เคยไป
ค่ะโมทนา
สกลก็เคยไป
โม
ถ้ำภูอะไรนะภูเพกอ่ะ
ค่ะ
อ่า เคยผ่านไปอยู่ เคยไปธุดงค์อยู่
ค่ะสาธุค่ะพระอาจารย์สาธุที่ให้เป็นแนวทาง
เดี๋ยว เดี๋ยวถ้าถ้านิมิตเดี๋ยวจะบอกอีกทีหนึ่งอันนี้มันเป็นเลขคำนวณนะ แต่ว่าโอเค
ค่ะค่ะค่ะ
อ่า ขอให้โชคดีซื้อลอตเตอรี่ไปเลย
สา สาธุค่ะสาธุค่ะพระ
ครับ
อ่าเจริญพรเจริญพร
อาจารย์ สาธุ
นี่เนาะครับท่านผู้ชม พระอาจารย์เพิ่นโทรมาจากภาคใต้เนาะครับเนาะมาจากตรังเนาะครับท่านผู้ชมงวดที่แล้วเลขกันพระอาจารย์ก็เข้าสามตัวตรงเนาะครับท่านผู้ชมเจ็ดสองหาเนาะบาทนี้สองสูตร เลขสูตรคำนวณเนาะครับเนาะเลขสูตรคำนวณกับมันก็มาเข้ากันกับแปดศูนย์หกหกศูนย์แปดหกแปดศูนย์เนาะครับเนาะอ่ะอันนี้สองสูตรมาส้นกันเนาะท่านเป็นเนาะครับท่านผู้ชม อันนี้ตัวร่องนะครับเนาะตัวร่อง ตัวร่องนี่เก้าเจ็ดหนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ดบาทนี้เลขล่างเนาะครับท่านผู้ชมเลขล่างสี่สองสี่หนึ่งเนาะครับท่านผู้ชมตัวเด่นนี่คือสี่สองเลขล่างเนาะครับเนาะเลขพระอาจารย์พระอาจารย์เพิ่นอยากแบ่งปันท่านผู้ชมเนาะครับท่านผู้ชมมันโทรมางวดวันที่หนึ่งสิงหาท่านผู้ชมรวยๆเฮงๆนะครับเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจพารวยครับเด้อคลิปนี้สวัสดีครับ